ไปดูที่ไหนมามีแต่คนรู้ถูก หลอกเอาเงินหนูไปพอคบกับพี่น้ำได้เดือนกว่า ได้สมหวังค่ะ ได้มาตรงนี้ได้ ยืนตรงนี้ วันนี้กลับบ้านคงจะดีใจแหละค่ะ
เรื่องที่คุณไม่คาดคิด อาจจะทำให้ชีวิตของคุณเจอในสิ่งที่คุณไม่คาดฝัน บางเรื่องที่คุณไม่คาดหวัง มันก็ปลุกพลังให้ชีวิตคุณได้เหมือนกัน ไม่มีภาพใดที่น่าชื่นชม เท่ากับภาพของคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นสู้ ถ้าคุณมองความพยายามเป็นศัตรู คุณจะไม่มีวันรู้ว่าความสำเร็จหน้าตามันเป็นยังไง ขอบคุณบทความดีๆจาก สาม เอ็ม Movie ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ปากับพี่จันนะครับผม
ครับผม
โอเค ผมเอนะครับผม
ครับ
ไม่ทราบว่าพี่มาจากไหนกันครับเนี่ย
กาญจนบุรีครับ
จังหวัดกาญจนบุรีมาไกลนะครับ รู้จักวิสารออโต้คาร์จากไหน
เฟซบุ๊กครับ
Facebook ติดต่อใครเข้ามาครับ
ต่อเข้ามาตอนแรกทักเข้ามาบอกว่าอยากได้รถมารับซื้อของเก่าสักคันหนึ่ง แต่เคตกเป็นคนจนเก็บขยะได้ไหม พอดีมาเจอกับพี่น้ำพี่น้ำบอกว่าได้พี่มาได้เลยที่นี่ไม่ว่าเคตกหรืออะไรพี่มาได้เลยค่ะ
ไปมากี่ที่แล้วครับ ก่อนที่จะมาที่นี่
สามที่นะ
สามที่เป็นยังไงบ้าง เขามองเรายังไงบ้างพี่
อืม
มองพวกหนูแบบมันก็คนแบบไร้ค่านะเรียกง่ายๆแต่ละคนมีแต่หลอกกัน
ครับ
แล้วก็ไม่กล้าไปผ่อนรถที่ไหนไม่กล้าไปดูที่ไหนเลยเพราะว่าคำแนะนำของพี่น้ำดีกว่าแต่ถ้าไปเจ้าอื่นนะสายตาเขามองเราแบบไร้ค่าเรียกง่ายๆว่ามันคนต่ำไปเลยดีหมดที่มาตรงนี้
นี่พี่ไม่พี่ไม่ได้แกล้งนะ พี่ไม่ต้องใจเย็นๆ อย่าร้องไห้สิคุยกันไม่เป็นไรครับ
จริงๆพูดจริง
คือแต่ดีใจ
ครับอืม
ผมก็ดีใจเหมือนกัน
อืม
ดีใจในทุกๆเคสที่ได้ที่ได้ให้คำปรึกษาที่ดีๆให้กับลูกค้าได้
นะครับ
แล้วไปที่อื่นเขาไม่มีให้แนะนำเราหรอ
ไปตรงอื่นเขาไม่เที่ยวแคร์แบบนี้แล้วเขาก็ไม่ได้ทำแบบนี้นะ
อืม
ครับ
แต่เหมือนกับว่าเอาเรามานั่งเซ็นเซ็นเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วป้าอีกสองเดือนมาเสร็จแล้วก็ไม่มีคำติดต่อแต่พี่น้ำนี่เขาจะให้กำลังใจบอกเดี๋ยวจะดูรถรุ่นนู้นรุ่นนี้ให้นะอะไรต่ออะไรให้เราดี
แล้วเข้ามาเนี่ยประทับใจอะไรตรงไหน
ประทับใจบริการทุกอย่างคือการพูดการแนะนำ
บริการดีครับ ข้าวก็เลี้ยงฟรีด้วยครับ
ครับ กินข้าวก็เลี้ยงฟรีด้วย
อิ่ม อิ่มมีกาแฟมีเอ็มร้อยทุกอย่างเลยครับ
อิ่มใช่ไหม โอเค วันนี้ได้รับรถเนี่ย
น้ำ
รู้สึกยังไง
ดีใจนะครับ
ได้รถไปนี่ดีใจมากแล้วก็จะทำวิ่งค้าของเก่าให้ดีแล้วเป็นรถคันแรกของด้วย
ผมอยากให้ฝากอะไรกับคนที่กำลังมองหารถสักคันหนึ่งครับ
ขอขอบคุณด้วยค่ะเป็นคนที่ว่าทำให้ตาคนเก็บของเก่าคนนี้ได้ตาสว่างแล้วก็ไปดูที่ไหนมามีแต่คนรู้ถูกหลอกเอาเงินหนูไปพอคบกับพี่น้ำได้เดือนกว่าได้สมหวังค่ะ ได้มาตรงนี้ได้ ยืนตรงนี้ วันนี้กลับบ้านคงจะดีใจแหละค่ะ
ได้รถกลับแล้วครับ
ได้รถกลับด้วย แล้วก็ได้กำลังใจจากพี่น้ำขอขอบคุณพี่น้ำมากค่ะ และผู้จัดการมากค่ะ
ผมก็ดีใจนะครับ แต่ว่ามันคือหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้ว
ครับ
ชาววิสารออโต้คาร์อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ พนักงานของวิสารออโต้คาร์ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกคนเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นใครนะฮะนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยเข้ามาเนี่ยนะครับ เดินเข้ามาในพื้นที่ของเรานะครับ เราก็ต้องการดูแลลูกค้า เราไม่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะลูกค้า
ครับ
ดูแลลูกค้าทุกเคสให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ครับ
แก้ไขปัญหาแนะนำลูกค้าให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้สุดท้ายเป็นอีกเคสเคสหนึ่งที่สำเร็จประสบความสำเร็จ ก็อยากให้พี่ได้รถคันนี้ไปแล้ว รถคันนี้มันสามารถนำพาสิ่งดีๆให้กับพี่สองคนได้ เดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับผม
ขอให้ปลอดภัยและปราศจากจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ ยังไงขอให้พี่ดีขึ้นดีขึ้น ขอบคุณนะครับพี่จากวิสาออโต้คาร์
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
รถคันนี้ได้มา จากเซลล์พี่น้ำ พี่น้ำเป็นเซลล์ให้ค่ะ เทฉันตกมาสี่ สี่เต็นท์ มาเจอ อันนี้มันเป็นของพี่น้ำ เซลล์ ใจดีและผู้จัดการใจดีนี่ สนับสนุนแม่ค้าของเก่า บริษัทเขาเดี๋ยวจะฉายดูให้ดูนะ อันนี้ทุกอาชีพทำได้หมด ผ่อนรถได้หมดไม่เลือก นี่นะ บริษัทเขา บริษัทนี้ของจริง ไม่เสียเวลาที่ได้ไปหาได้รถมาเข็นของเก่านี่นะ บ้านจันทร์ อันนี้ สามีสองคนช่วยกัน แล้วก็มีเพื่อนสามีอีกหนึ่งคนมาช่วยกัน ก็คือน้องชาย คัดของเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เก็บฝาดละ ดูนี่ น้องชายช่วย อันนี้สามีค่ะ สองคนผัวเมียช่วยกัน นี่บ้านของคนเก็บขยะ ดูไว้นะคะ คนทำกินจริงๆ อยากได้รถนี่คือบ้านสถานที่หน้าบ้านค่ะ นี่ ขอบคุณพี่น้ำและผู้จัดการด้วยนะคะ ที่ทำให้จันต้องมีรถวันนี้ได้ ดีใจมากๆเลยค่ะ ถ้ามีคอกแสวเลยค่ะ นี่ไม่มีคอกนั้นเนี่ย วันนี้วิ่งซื้อวันนี้วันเดียว สามชั่วโมงได้มาขนาดนี้ค่ะ นี่นะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ